True for You เสนอ รายการเกมโชว์แจกจริงแจกทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ The sixty Second Game หกสิบวิพิชิตแสน สนับสนุนโดยรถยนต์ เอ็ม จี จากครั้งที่แล้วสาวไอซ์ได้เทรนเนอร์ดีอย่างนักคอมคอยประคบประหงมบวกกับฝีมืออันแพรวๆเลยทำให้ผ่านไปได้แล้ว ห้า เกม พร้อมของรางวัลสะสมทีวี แอล อี ดี สามสิบสอง นิ้ว ทองคำหนัก หนึ่ง บาท เงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาท และสมาร์ทโฟนเดี๋ยววันนี้มาเอาใจช่วยเธอกันต่อกับครึ่งทางที่เหลือ ว่าจะดีพอกับแจ็คพอตอีก หนึ่งแสนหรือไม่ครับ
เรียกว่าเป็นแขกรับเชิญที่ดูมีความสุขมาก วิ่งช้อปปิ้งเหมือนเหมือนเข้าไปหยิบอะไรมาก็ได้
ร่าเริงนะ
ร่าเริง
เหมือนกับว่าห้างเปิด
ลูกผมลูกผมเอง
เออ
นี่
เหมือนได้คูปองฟรีและหยิบอะไรก็ได้ตามใจฉันน่ะ
และดู happy มีความสุขรอบนี้รับไปนะครับเป็นโทรศัพท์สมาร์ทโฟนอีกหนึ่งเครื่องครับ
มาของรางวัลสะสมตอนนี้ทวีมูลค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับสมาร์ทโฟนเงินสด หนึ่งหมื่น บาททองคำอีกหนึ่งบาทแล้วก็ทีวี แอล อี ดี สามสิบสอง นิ้ว
ถามกันเลยดีกว่าสะสมเยอะขนาดนี้แล้ว คุณยังคิดจะไปต่อ
หรืออยากจะโกยสมบัติกลับบ้านแล้วบอกว่าพอแค่นี้
ไปต่อค่ะ
โอ้โห
โอ้โดบอกต่อ
ดูของรางวัลจะเยอะขึ้นและมีมูลค่ารวมไม่ธรรมดาแล้วนะฮะ ซึ่งเกมที่ ห้า นี้สาวไอซ์เนี่ยก็รับสมาร์ทโฟนเป็นของรางวัลสะสมไปได้ครับ
เอาละครับ
เอ๊ะเมื่อสักครู่นี้มันเกิดการไม่เข้าใจกันเลยหรือเปล่า เห็นคุณพ่อบอกว่าพอแค่นี้ดีกว่าไหมลูกสาว
ใช่ใช่เมื่อกี้แบบช่วงคิดพ่อบอกพอเหอะพอเหอะพอเหอะ
รอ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 นี่นี่ลองรวมของรางวัลดูนะมีทองเนี่ยสองหมื่นเงินสดอีกหมื่นเป็นสามหมื่นสมาร์ทโฟนอีกหมื่นเป็นสี่หมื่นทีวีอีก
แสดงว่า แส แสดงว่าลึกๆนี่เขาหวังอะไรนะนั่นอีก
อยากได้อะไรอีก
ก็ ไปเก็บของเล็กๆน้อยๆก่อนดูอีกทีใช่ใช่
เล็กน้อยๆน้อยๆ ไปฝากสามีหน่อยดีกว่า
ใช่ฝากสามีหน่อยฝากสามี
โอ้โห
เออ
หน่อยฝากสามีหน่อย
หรือหยิบเส้นฝากคุณแม่ก็ได้เออนะนะ
อ่า
อันนี้ยังแบ่งแบ่งไม่ลงตัว
สักเกม ยังแบบไม่ต้องเอาสักเกมสองเกมเกมสองเกม
อ่าอ่าอ่า
ค่ะได้
ทองอีกเส้นหนึ่ง
งั้นขอให้ได้เกมง่ายๆเกมต่อคุณผู้ชมครับ
ใช่
ลุ้นกัน The Random
ดูกันครับ เผลอแป๊บเดียวผ่านมาครึ่งทางแล้วนะครับเข้าสู่เกมที่หก เกมต่อไป ได้แก่ เกม แกนแท่นหมุนครับ
โอ้ร้อง
สบายสบายสบาย
เกมแกนแท่นหมุนโดยเกมนี้ผู้เข้าแข่งขันจะต้องขึ้นไปนั่งบนแท่นหมุนหลังจากนั้นแท่นจะหยุดหมุนตามเวลาที่กำหนดเมื่อแท่นหยุดหมุนผู้แข่งขันสามารถเข้าไปหยิบของรางวัลในห้องได้เลยภายในหกสิบวินาทีครับ
นะครับ
เอาละครับแม
น้า
่
น้ารู้ใช่ไหมว่าเกมนี้คือเกมทรมานผู้เข้าแข่งขันนะครับ
โอ้โหเห็นล่วงกันทุกคนเลย
มีอะไรอยากบอกทีมงานแล้วเพราะนี่เขาตั้งใจแกล้งลูกสาวน้านะครับ
ก็นั่นสิเดี๋ยวถ้าลูกตกนะเตะเรียงตัวเลยเดี๋ยวก่อน
นั่นแหละ
ผมขอเริ่มแกล้งก่อนได้ไหมครับ
ถ้าจะเตะเลี้ยงโต๊ะคนนี้ก่อนเลยก็แล้วกัน
ล้อเล่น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 
ลองลอง จับให้แน่นไว้ลูก
อ่าผมซ้อมเฉย
มีอะไรจะแนะนำลูกสาวไหมครับ
วิธีคือจับให้แน่นลูกอย่าปล่อยเกิดอะไรขึ้นก็อย่าปล่อยจับให้แน่นลูก
อ่า
เกาะแน่นๆเอาละครับ
เดี๋ยวพ่อ control ทางนี้เอง
เน่
นี่
นะครับเร็วช้าเนี่ยผมบอกให้จุดนี้เลยนะ
ใช่ใช่
อยู่ได้ตัวนี้เลย
นะ จะ control ไม่ control นะอยู่ยืนอยู่แถวนี้เลยอยู่แถวนี้เลย
เดี๋ยวจัดการเอง
เอาละครับนี่คือ The sixty second game
หกสิบวิพิชิตแสนครับ
Three, two,
โอ้โห รู้สึกว่าเป็นการหมุนที่ช้าที่สุดในประวัติศาสตร์ของรายการเรา
เยี่ยมมากประมาณนี้นะไม่ต้องเร่ง
นี่นี่ดูนี่
โอ๊ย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 
จับให้แน่นลูกพอแล้วไม่ต้องเร็ววันนี้นะเดี๋ยวลูกหล่น
สบายสบายสบาย
มีฟ้องพ่อด้วย พอเริ่มหมุนเร็วเริ่มมีเฮ้ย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 
คนเอ๋อนี่กระเด็นออกมาแล้วเนี่ย
อย่าเร็วมาก พอแล้วอีกแค่นี้พอ
ผมว่า
ไม่ต้องเร็ว บอกให้พอไงไม่ต้องเร่งแล้วพอเออแค่นี้พอ
นี่คือพ่อที่รักลูกจริงๆ
เย้
ปกป้องลูก
เอ้
หมดเวลาหมดเวลา
ไปลูก
โอเค เลย
หมุนย้อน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 
เอาสมบัติเอาสมบัติ
เหลือเหลือเวลาเหลือเหลือ
หมุนย้อน
เหลือเหลือ
เอาสมบัติเอาสมบัติ
อะไรมาแข่งกันมาเอา
ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาเลย
ไม่มีใครสบายเหมือนตะกี้
เร็วไม่ทันแล้ว
เร็ว โอ้
โอ้เฉียดฉิวว่า
ย
ว้ายดูนะคอมเนี่ยจะเป็นห่วงลูกสาวมากเลยทีเดียวเพราะเล่นไปยืนคุมเจ้าหน้าที่ไม่ให้หมุนเร็วจนเกินไปนะฮะแต่ถึงจะหมุนช้าอย่างไรเนี่ยพอแทนหยุดหมุนเนี่ยสาวไอก็ยังคงเยินเมินเมินงงงไม่รู้จะไปไหนดีสุดท้ายเนี่ยพอเข้าไปในห้องสมบัติได้เนี่ยก็จัดการไปขึ้นไปคว้าแท็บเล็ตออกมาได้ทันเวลาพอดีเลยแหละครับ
สองวินาทีหนูเกือบจะถูกประตูหนีบแล้ว
สองวินาที
เหลือสองวินาที แม่ผมสงสารเด็กทีมสเตทที่โดนนักคอมถีบไปเมื่อสักครู่นี้มาก
เดี๋ยวจะเดี๋ยวกลับไปบอกนายว่าแกล้งลูก
มันไปนานแล้วครับไปไปห้องพยาบาลนานแล้วฮะ
ไอ้นี่
นี่ถือว่าเป็นพ่อที่ปกป้องลูกสาวจริง
ใช่
ใช่
ๆไม่รู้ว่าปกป้องลูกสาวหรือปกป้องสมบัติ
คาดว่าจะเป็นอย่างหลังมากกว่า
วันนี้ก็แม่ก็ดูอยู่ด้วยโอ้โหนี่สะสมมาเยอะมาก
ค่ะ
ในรอบนี้สิ่งที่ได้ไปคืออะไรครับคุณเพชรจ้าครับ
แน่นอนครับนี่คือ
ทีวี
ไม่ใช่ครับพ่อ
ดูเหมือนคล้ายๆ
อ่า
เครื่องคิดเลขครับนาคอมครับ
ความจริงลงไม่ได้
ปาได้อะ
ล้อเล่นล้อเล่นครับอันนี้คือแท็บเล็ตนะครับรับไปเลยหนึ่งเครื่อง
นี่
ตอนนี้สะสมอะไรอยู่บ้างครับคุณจ่าครับ
เยอะแยะมากมายนะครับแท็บเล็ตหนึ่งเครื่องสมาร์ทโฟนอีกหนึ่งเครื่องครับเงินสด หนึ่งหมื่น บาททองคำหนักหนึ่งบาททีวี แอล อี ดี สามสิบสองนิ้ว
น้องไอซ์ครับอย่าลืมว่ายังไม่มีอะไรเป็นของคุณเลยจนกว่าคุณจะบอกว่าพอแค่นี้
ผมว่านะ
แต่จริงแล้วเกม
ข้างในสมบัติอีกเยอะออกไปเอามาเยอะๆเลย
เกมมันก็ง่ายสี่เกมก็แจ็คพอตแตกแล้ว
พอ
นะ
เอาให้เป็นครบแสนไปเลยมีตังค์ให้อีกแสนหนึ่ง
ไม่ต้องไปแล้วพอ
พ่อ
แต่แต่
พ่อพ่อจะแนะนำอะไร
แต่อยากไปอีกอีกอีกทีได้ไหมอ่ะ
ไปทำแค่นี้ก็พอแล้ว ไม่ต้องไปแล้ว
ไม่รู้มันคือการตัดสินใจของครอบครัวลูกสาวนะครับ
บอกเขาว่าพอ พอบอกให้พอก็ต้องพอ
ไอ คุณจะพอแค่นี้
เดี๋ยวไปเจอตักทรายตายแล้ว
ไปต่อคุณจะไปต่อ
คุณจะไปต่อ
หรือจะพอแค่นี้ครับไอซ์
พอ
เกม
พอค่ะ
เอ๊
เอาละครับยินดีด้วยนะกับนาคอมและก็น้องไอซ์นะครับของรางวัลมากมาย
เดี๋ยวในเมื่อพอแล้วต้องแบ่งกันก่อนลูกแบ่งก่อนแบ่งกันก่อนเลยต้องแบ่งก่อนเลย
เดี๋ยว เอา วันนี้น้าเอาอะไรลูกเอาอะไร
อ่ามีทีวีสามสิบสองนิ้วทองคำหนึ่งบาทเงินสดอีกหมื่นหนึ่งสมาร์ทโฟนแล้วก็แท็บเล็ต
เอาอะไรให้พ่อ
พ่อช่วยเกมที่ที่เท่าไหร่
เกม
เกมที่
เกม
ทีวีอ่ะเกมที่ได้ทีวี
ทีวีใช่ไหม
ไม่ไม่พ่อเอานี่ไงกล่อง item ตัวช่วยไก่บ้านไป
เออใช่
ดีดี
และ
อันนั้นให้
ดีดี
ทีวีหนูเอา
ไปแล้ว
ทีวีหนูเอากลับเดี๋ยวหนูให้ทีวีพ่อกลับบ้านไปเลย
กลับไป ใช่
นี
โอ้นี่โลกที่ดีต้องอย่างนี้
่
ให้เงินสักบาทเลย ให้
เอาไปแบ่งกันดูกับแม่
ให้ทีวีอย่างเดียว
ในบรรดาของที่ลูกเลือกมาทีวีถูกที่สุดเลย
ให้เขาหมด
ถูกต้อง
ใช่ครับ
เป็นลูกที่น่ารักจริงๆ
น่ารักจริงๆพ่อมีเยอะอยู่
กตัญญู
พ่อมีเยอะแล้วแบ่งให้
แล้วไง
พ่อ
หนูใช้
ใช
รวยอยู่แล้ว
เถอะ
่หนูจะได้สบาย
ดูมันให้ทีวีไม่ไปดูที่ไหนเนี่ยฮะจะบ้าหรือเปล่าไปเสียค่าไฟอีก
เสียครับไป
มีมีอะไรอยากฝากถึงคุณแม่ที่ดูอยู่ทางบ้านไหมครับ
บอกคุณแม่
แม่แม่เอาทีวีกลับบ้านแล้วนะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าไม่ได้ทีวีกลับไปอ่ะน่าจะเป็นเงิน
อ่า
ถ้าทีวีไม่ถึงบ้านอ่ะพ่ออาจจะเอาไปได้เป็นเงินที่ไหนสักอย่าง
ผมมีงี้ด้วย
โอ้โหมีฟ้องอีก
บอกให้หมดเลยลูกไม่ต้องใช้กันเลยบอกให้หมด
โอ้ย
ไม่เอาแล้วเครื่องนี้เอาแล้ว
ไม่ได้ครับมีเครื่องเดียวครับ
หล่นขนาดนี้ไส้ในพังไปแล้วแหละ
มีเครื่องเดียว
วันนี้นะครับนักคอมนะครับแล้วก็น้องไอซ์รับไปเป็นทีวีสามสิบสองนิ้วนะครับแล้วก็ทองคำหนึ่งบาทเงินสดอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับสมาร์ทโฟนแล้วก็แท็บเล็ตอีกหนึ่งเครื่องนะครับ
อ่าท้ายนี้ท้ายนี้ฝากถึงสามีสักนิดหนึ่งแบงค์ที่มาเล่นแล้วไม่ได้อะไรเลย
อยากจะบอกว่า คิดว่าตอนนั้นเขาคงดูอยู่เหมือนกันเออดูไว้ด้วยแล้วก็จำทำตามไปด้วย
อ๋อ
นี่
ว่าของรางวัลกลับบ้านไปแค่ไหน
วันนี้ขอบคุณมากนะครับนายและนาคอมครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ถือว่าสาวไอซ์เนี่ยหยุดได้ถูกที่ถูกเวลาจริงๆเลยนะครับซึ่งเธอก็รับของรางวัลกลับไปมากมายเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นทีวี แอล อี ดี สามสิบสองนิ้วทองคำหนักหนึ่งบาทเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตครับ
เอาละครับตอนนี้แขกรับเชิญรอเราอยู่แล้วลุยกันเลย โอ้โหอ้าว
ผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปนักแสดงสุดแนวคุณฟ้าวเฟี้ยวสุดสวิงเร่งกอมาวันนี้เขาบอกจะเอาของแต่งบ้านทุกชิ้นกลับไปให้หมดทั้งห้องสมบัติเลยล่ะครับ
ต้อนรับครับฟ้าวเฟี้ยวสุดสวิงริงโก้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับฟ้า
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
นี่ก็คือพี่ชายของเฟี้ยวฟ้าว
สวัสดีครับ
สุดสวิงริงโก้
สุสุริงโก้ครับ
โอ้เฟี้ยวฟ้าวนี่ก็คือเจ้าหนูอิมอิมนั่นเอง
ครับผม
เฟี้ยวฟ้าวแล้วก็ฟ้าวเฟี้ยว
ฟ้าวเฟี้ยว
บ้านอะไรมากป่ะครับเนี่ยผม
ถามนิดนึงว่า ตอนแรกอิมก็ชื่ออิม
ครับ
ครับ
แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็น
อ่าหนูอิมครับ
หนูอิมอิม
อิม หนูอิมอิมแล้วเราอะแรกเดิม
เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นดาวพระศุกร์ครับ
ดาวพระศุกร์
ชื่อดาวพระศุกร์
ดาวพระศุกร์ก้าวมาสาจัง
ตอนนั้นเนี่ยใช้สมองซีกไหนของ ข้างไหนคิดครับผมชื่อนี้
เอออย่างเจ้าอิมอิมเนี่ยมันยังเป็นแค่เจ้าหนูอิมอิม
เออ
แต่ของเราเนี่ยเปลี่ยนจากชื่อเดิมมันชื่ออะไร
ชื่ออิชยะครับ
อิชยะ
อิชยะนี่นี่อันนี้โอเคโอเค
อิชยะ แปลว่าแพทย์แปลว่าแพทย์ครับ
แพทย์
อ๋อแต่ตอนแรกอิมอิมเขาก็ชื่ออาชิตะหรืออะไรสักอย่าง
แพทย์ ใช่ครับใช่ครับ
น้องเขาชื่ออสุ ก่อนหน้านี้
อาชิตะ
โอ้ ไอ้ไม่มี อ่าแล้วก็
อาชิตะกับ
อิชยะ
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 แล้วก็แล้วอิชยะมากลายเป็นดาวพระศุกร์ได้ยังไง
ตอนแรกผมตามใจน้องนะครับน้องอย่าเปลี่ยนเป็นเป็นชื่อไอรอนแมน
อ๋ออยากให้เป็นไอรอนแมน
หมายถึงว่าน้องไออิมอยากให้เราชื่อไอรอนแมน
ใช่ครับ
ป้าบอกว่า
แต่ว่าเขตเขตบอกว่าไม่ได้เพราะไม่ใช่ลูกครึ่ง
อ่า
อ๋อ
ก็ให้ตัดเป็นไอ้กับแมน
ไอแมน
ไอ้แมน
อ๋อ
ก็เลยไม่เอา
โอ้โห
ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นดาวพระศุกร์แทน
เดี๋ยว
ใช่
อาชียะแล้วเขตบอกว่าไอรอนแมนไม่ได้
ไม่ได้
ไอชื่อไอแมนแทน
ใช่
สรุปสรุปก็ถ้าเปลี่ยนมาก็ชื่อไอแมน
ใช่ผมยิ่งหน้าตาผมฝรั่งเศสด้วยใช่ไหมก็เลยเปลี่ยนไม่ได้
ก็เลย อ่า
หน้าหน้านะฝรั่งเศส
ก็เลย ไล่ดาวพระศุกร์มันมีที่มาไง
ก็ หาตอนแรกเลยครับตึ๊ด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 ดาวพระศุกร์
ที่เขตเลย
ฮะ โอ้
ครับผม
โอ
โห
เพราะผมมีป้ลาที่หัวใจตรงนี้ไง
อ๋อมันเกี่ยวอะไรเกี่ยวอะไร
ปลาดาวพระศุกร์ไง
อ๋อดาวพระศุกร์ตรงนี้
ใช่
แล้วมาชื่อใหม่ล่าสุดไอ้ฟ้าวเฟี้ยวนี่
รู้เรื่องเดียวกัน มายังไงมายังไง
ฟ้าเฟรนี่เป็นอ่าเป็นการ เป็นศาสตร์ที่หมายว่าศึกษากันมานานมากเลยครับ
เออ
เหรอ
เป็นสองเดือนเลยนะกว่าจะได้นะ
ยังไงศาสตร์ยังไง
มันจะมีศาสตร์พลังเงาพลังสะท้อน
โอ้โห
คือทุกศาสตร์รวมกันอ่ะกว่าคิดชื่อได้สองเดือนครับ
คือ
ผมรู้ว่าเป็นศาสตร์อะไร
ศาสตร์อะไร
ประสาทครับผม
ไอ้แบบนี้เนี่ยคือทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะ
ครับผม
ผมอยากรู้มากเลย
มันเป็นปัญหามันเริ่มมันเริ่มต้นจากไหนปมปมปัญหาเนี่ย
ผมผมว่าน่าจะเกิดจาก ดี เอ็น เอ แน่เลยเป็นเชื้อ
ผมก็
โภชนาการทางบ้านหรือเปล่า
เออเป็นอย่างนี้ทั้งบ้านนะเป็นทั้งบ้านนะแม่ผมแม่ผมก็อย่างเงี้ย
คุณคุณ คุณแม่ชื่ออะไรครับคุณแม่ชื่ออะไร
แม่ผมชื่อสโลชินี
สโลชนี
อ่าเห็นบอกเป็นเป็นแม่เจ้าอะไร
เป็นเจ้า
แม่เจ้าครับแม่เจ้า
ยังไงชื่อเต็ม แม่เจ้า
แม่เจ้าสโลชินีสิกขมนา
แม่เจ้าสโลชินี
สิกขมนา
สิโอ้โหชื่อไพเราะมาก
คือแบบว่าเป็นเป็นสายธรรมะ
ว้าว
สายธรรมะเลยครับ
แล้วลูกมาชื่อ
และแล้วเหมือนกันตรงไหนไป
คือแม่ผมเป็นคนที่อารมณ์ดีขี้หัวเราะไง
แต่เขาก็เป็นเข้าทางธรรม
ไม่ ผมและคุณรู้ไหมทำไมถึงได้เข้าทางธรรม
ใช่
ทำไมฮะ
เพราะลูกเป็นอย่างนี้เนี่ยละ ไม่งั้นเขาไม่หันหน้าเข้าทางธรรมหรอกเพชรจ้าเครียด
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น
อ๋อไม่เอาไม่เกี่ยว
แม่แม่ก็ชอบลูกน่ารักดีตลกดีแม่บอกว่า
คุณแม่ชอบไหม
อ๋ออารมณ์ดี
เป็นอะไรก็ได้แต่ว่าขอให้เป็นคนดีพอ
อ่าอ่าอ่า
ขอให้เป็นคนดี
ใช่
ทรงผมนี่ได้แรงบันดาลใจมาจากช่วยช่วยก้มศีรษะให้ทางบ้านเห็นไหมครับ
โอ้โหนี่
แล้วก็ดูข้างหลังนะข้างหลัง นี่ได้แบบว่า inspiration มาจากไหนครับ
มันเป็นทรงที่ช่วยช่วยเหลือคนพี่
ยังไงครับ
ยังไงยังไง
อธิบายให้ฟังนะครับสมมติพี่ไปซื้อของที่ห้างห้างหนึ่ง
อ่าอ่า
ครับ
ใหญ่ๆนะพี่ซื้อของมาเยอะมากเลยนะถือ
ครับ
อ่า
มาตุ๊บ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 พี่เจอ พี่ภูมินะ
ครับผม
กินลูกชิ้นอยู่
อ่าอ่า
เอ้ยขอกินลูกชิ้นหน่อย
อ่า
พี่ก็ป้อนผมฮะ
ครับผม
เคี้ยวอยู่ใช่ไหมเดินมาปุ๊บแท็กซี่มาจอดปุ๊บน้องห้วยขวางไปทางไหน
อ่า อ่า อ๋อ
อ๋อ
หาไหมหาไหม
ก็
ไม่เป็นเรื่องจริงนะตั้งตั้งใจอย่างนี้จริงๆนะแต่
ตั้งใจอย่างนี้
ตั้ง
ไม่เคยมีใครถาม
ตั้งใจเผื่อว่า
มีคนถาม
มือไม้เต็มและปากไม่ว่าง
อืมใช่ ใช่
เผื่อมีคนถามทาง
ใช่ครับผม
เออ
ด้วยเหตุผลนี้ตัดทรงผมนี้
รู้แล้วใช่ไหมว่าเดี๋ยวนี้มี จี พี เอส สำหรับแท็กซี่
ทำไมไม่เอานี้นะครับผม
คือว่าวันโดนแท็กซี่ตีครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวดูไม่สุภาพ
อ๋อ อ๋อ
ใช่
มือไม่ว่างปากเคี้ยวอยู่ห้วยความทางไหน อ๋อโอเค
แท็กซี่มองมืดๆคิดว่าชูไอ้นะเนี่ย
ครับผม ครับมันไม่เป็นเป็นลูกศรเฉย
เออเออ
ใช่ลูกศร
ๆมีการได้ปรึกษากับน้องสาวไหมครับว่าให้คำแนะนำก่อนมาเล่นเกมบ้างไหมครับ
น้องว่านึกถึงบ้านไว้บ้านใหม่ไว้
เออเออ
ซื้อเอาของเข้าบ้านนะ
อ๋อของเข้าบ้าน
ใช่ครับ
อ๋อกลับมาขนเลยวันนี้
รอบนั้นนี่อิมได้กลับไปเยอะไหม
นิดหน่อย
ได้ไหมเยอะไหมเยอะพอสมควรพอสมควร
ได้นิดหน่อยนิดหน่อย
ในฐานะพี่ชายอย่าให้น้อยหน้าน้องสาว
ครับผม
ขอให้โชคดีครับ
ไปลุยกันที่
ครับผม
มาดู
คลังสมบัติกันเลยดีกว่าไปดูกันครับว่ามีสมบัติอะไรบ้าง นึกถึงบ้านใหม่เอาไว้อยากจะเอาอะไรเข้าบ้านลุย โอ้เนี่ยเหมาะกับเรามากเลยเนี่ยนี่นะครับนี่
เข้ากับชุดเข้ากับชุด
อ๋อมีแล้วพี่มีแล้วมีแล้ว
เอาไปอีกเอาไปเพิ่ม
อ๋อไปเพิ่มนะครับ
ตุ๊กตามีแล้วนะครับผม
เออ เฮ้ยนี่ก็เข้ากับเสื้อเขาดีนะนี่เข้าชุดเลย
อย่าพึ่งสิเขาบ้านใหม่
บ้านใหม่พี่บ้านใหม่ไม่มีหญ้านะ
เอาไม่มีสนามหญ้า
ไม่มีไม่มี
ไม่มีหญ้าเหรอ
ว้า
ไม่มีหญ้าไม่มี
ไม่เป็นไรเอาไว้ตัดผมไงเนี่ยทรงทรงลูกศรน่ะ
อันนี้มันเป็นที่ไถหญ้า
นี่ก็เหมือนแล้วเนี่ย
ที่บ้านมีทีวีหรือยัง
นี่ มีแล้ว
ตู้เย็นมียัง
เป็นตัวเล็กเก่าๆ
อ๋อตู้เย็นก็มีแล้ว
อ๋อ
พัดลมมียัง
ใช้แอร์ไหม
แอร์ก็ไม่เอาไม่เอา
ครับ
ชอบทานน้ำผลไม้ปั่นไหม
ผมซื้อเอายี่สิบบาท
สรุปไม่เอาอะไรเลยกลับบ้านไปเลยกลับบ้าน
เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่เอาเอาผมอยากได้เนี่ยอันเนี้ยเพราะตู้เย็นที่บ้านมันตัวเล็กมันเก่าๆแล้วไง
อ๋ออยาก
ยกไหวเหรอเรายกไหวเหรอ
อยากได้ตัวนี้แทน
หนักไหม
ตัวนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ตัวนี้ไม่เอา
เขาจะเอาตู้เย็นเนี่ยยังไม่เลือกตู้เย็นเหรอ
เขาไม่ได้บอกเขาเอาตู้เย็น
ตู้เย็น
เขาจะเอาตู้เย็นเอาละไปเล่นเกมกันดีกว่าครับฝาเฟี้ยว
โอ้ไม่ได้เล่นเลยตุ๊กตาละ
เฮ้ยยัง เก็บไว้ก่อน
โอ้ชอบรายการนี้มาก เฮ้ย
ครับผม เชิญครับเชิญครับ
ตรงกลางนี่เลยครับ ฟ้าวเฟี้ยวสุดสวิงริงโก้ อุปสรรคแรกที่ท่านจะเจอคือเชียงใด ลุ้นกันที่ The Random
ลุยเลยครับ มาแล้วครับเกมแรกของฟ้าเฟี้ยวได้แก่เกม
เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเกมแรกของคุณฟ้าเฟียวจะเป็นเกมอะไรช่วงหน้าครับ
มาแล้วครับเกมแรกของฟ้าเฟี้ยวได้แก่เกม แยกโชคลูกปิงปอง
ง่ายง่ายง่าย
ง่ายแยกปิงปองแยกสี
เกมแยกโชคลูกปิงปองเกมนี้ผู้แข่งขันจะต้องทำการแยกสีลูกปิงปองออกจากกล่องให้ครบตามจำนวนที่กำหนดภายในเวลา หกสิบ วินาทีครับ
เออ
เอาละครับนี่คือเกมแยกโชคลูก
โอเคครับ ลูกปิงปองครับลูกปิงปองลูกปิงปอง
ปิงปอง
คล้ายๆกันคล้ายๆกัน
ครับผม เอ่อธรรมดาแล้วเป็นคนไวไหมครับมือไวตาไวไหมครับผม
ไวครับ
อ่า
ไวนี่นี่เกมนี้สบายมากฟ้าวเฟี้ยวครับ
ครับ
ขอให้คุณโชคดี
ครับผม
เชิญจุดสตาร์ทครับ
เชิญเลยครับ เรามาดูกันดีกว่าทักษะ การจับลูกปิงปองของฟ้าเฟี้ยวจะเป็นยังไงถ้าพร้อมมาแล้วลุยเลยครับ
The sixty second game
หกสิบวิพิชิตแสน Three, two, one, go! เลยเลยฟ้าเฟี้ยว เร็วหน่อยนะเร็วหน่อยนะเร็ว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 ใจเย็นๆไม่ได้นะ ตอนนี้ผ่านไปแล้วประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โหฟ้าเฟี้ยวมือใหญ่ได้เปรียบนะครับ ผ่านไปแล้ว สิบกว่าวินาที
สบาย
น่าจะผ่านไปได้อย่างง่ายๆ
มุมนี้เยอะเลย
เหลืออยู่ประมาณแปดลูกด้วยกัน เร็วครับเร็วครับเหลือยี่ผ่านไปยี่สิบวิ เหลือลูกปิงปองสี่ลูก โอ้โหเหลือลูกเดียวสองลูก ผ่านไปแล้วสามสิบวินาที
สามสิบวิสบายสบาย
ชึบชึบชึ
เกือบแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลย
บไปเลยเลย
ตู้เซฟตู้เซฟ
โต้เย็นโต้เย็น
เย้
เกมแรกดูจะเข้าทางคุณฟ้าเฟียวนะครับแหมเพราะช่วงแขนที่ยาวเนี่ยเลยทำให้หยิบลูกปิงปองได้ง่ายเลยนะฮะซึ่งพอแยกจนครบเนี่ยก็วิ่งเข้าไปในห้องสมบัติแล้วลากตู้เย็นขนาดยักษ์ออกมาอย่างง่ายดายเลยล่ะครับ
เย้ เย้
โอ้โห เออฟาเบียครับ
ครับ
ทำกับรายการเราเนี่ยครับผม ดูตู้เย็นเราก่อนดีครับผม
ครับตูดแตกหมดแล้วครับ
ฮะจริงเหรอ
เยินเหมือนกระตุด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้
ถ้าเกิดได้ก็ได้ตู้นี้กลับไป ถ้าเล่นเกมตกรอบก็ต้องจ่ายตังค่าตู้เย็นตู้ใหม่มา
เกมแรกถือว่าเป็นเกม warm up เป็นยังไงบ้างความรู้สึก
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเลยนะครับผม
ตื่นเต้นครับ
เขาดูแบบเหมือนพนักงานขายตู้เย็นเลยเขาลากแบบคล่องแคล่วมาก
คือผมไปซ้อมที่บ้านมาแล้ว
เหรอ
ซ้อมที่บ้านเลยตู้เย็น
ซ้อมลากตู้เย็นที่บ้านเลยครับผม
ใช่ครับ
ไอ้บ้าเอ้ย
โหนี่ถือว่าสุดยอดคนเราเวลาทำอะไรต้องมีการฝึกซ้อมก่อน
จริงๆเขาลากแบบไม่มีติดขัด
คุณนี่ ยอดจริงๆสุดมากครับผม
สุดตีนเลย
เอาละครับรับไปก่อนเลยตู้เย็นขนาด หกจุดแปด คิวครับ
เย้ ยอดมากยอดมากโอ้สุดยอดฟาเบียครับทุกอย่างที่คุณหยิบออกมายังไม่ใช่ของคุณจนกว่าคุณจะบอกว่าพอแค่นี้ตอนนี้คุณมีตู้เย็นอยู่หนึ่งตู้คุณจะไปต่อ
ครับ
หรือว่าจะพอแค่นี้
ไปต่อครับ
Let's go.
เลยครับ
มาท่าทางน้องสาวจะ train มาดีเลยนะฮะ เพราะแค่เกมแรกเนี่ยคุณฟ้าวเฟี้ยวเนี่ยก็ลากตู้เย็นมาเป็นของรางวัลสะสมไปได้ครับ
เกมแรกผ่านไปสบายมาก
ครับ
เกมที่สองจะยากหรือเปล่าลุ้นกัน The Random
ลุย เรามาดูกันครับว่าคนที่มี energy สูงๆหรือว่าความ alert มากๆอย่างฟ้าเฟี้ยว ถ้าเกิดเจอเกมที่ต้องใช้สมาธินิ่งๆจะเกิดอะไรขึ้น และเกมที่สองได้แก่เกม ฝ่ามือหิมาลัย
ยากยาก
เกมฝ่ามือหิมาลัยเกมนี้ผู้แข่งขันจะต้องย้ายน้ำแข็งด้วยมือให้ครบตามจำนวนที่กำหนดไว้ภายในเวลา หกสิบ วินาทีนั่นเองครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้เฟี้ยวฟ้าวเนี่ยนะครับเอ้ยฟ้าวเฟี้ยว ได้เอาตู้เย็นออกมาเราเลยรู้สึกว่าเขาชอบความเย็น
เราเลยจัดให้เลยครับ
ฝ่ามือหิมาลัย
ธรรมดาแล้วคุณเป็นคน
เอ่อโดนโดนโดนหัวโดนหัว
โอ้โหอะไรครับผม
เฮ้ย
ขอโทษครับขอโทษครับ
เซ็ตตั้งนาน
ธรรมดาแล้วคุณเป็นคน sensitive กับความหนาวเย็นไหมครับ
ครับ
เป็นคน sensitive ครับ
ผมไม่ชอบความเย็นหนาว
โอเคแสดงว่าเป็นคนที่ไม่ชอบไม่ถูกด้านนี้เลย มีอะไรอยากจะล่ำลาคุณผู้ชมทางบ้านไหมครับ
ก็ดีใจมากที่มาเล่นวันนี้นะครับ
ยังอันนี้ก็พูดเล่น
คุณมั่นใจไหมเกมนี้
ไม่มั่นเลย
แต่ผมมั่นใจครับ
มั่นใจว่าเขาจะต้องผ่านไปได้ด้วยดี
ตกรอบแน่นอนครับผม
เอาละครับเชิญฟาวเฟี้ยวประจำที่จุดสตาร์ทได้เลยครับ
ใช่ครับใช่ครับ นี่คือ The sixty second game
หกสิบวิพิชิตแสน
Three, two, one, go!
เชิญครับ โอ้โหได้เป็นก้อนใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ
เดี๋ยวครั้งหน้ามาดูกันว่าเมื่อต้องเจอความเย็นเท่าจุดเยือกแข็งคุณฟ้าเฟียวจะยังหาออกอีกหรือไม่ห้ามพลาดนะครับ
เวลาผ่านไปแล้วยี่สิบวินาที
เหลือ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  สองปมสุดท้าย
และของรางวัลในกล่องปริศนาคือ
ข้าวสารครับ
เย้ มีข้าวกินแล้ว
เป็นคนมองโลกในแง่ดี
สุดยอด
ยู